ต้องน้ำพริกปลาร้านะเข้ากันเนี่ยน้ำพริกปลาร้านี่เข้ากันอืม
เออนั่นนั่นนั่น ส้มตำอ่ะส้มตำใส่ปลาร้า
ต้มใช่ใช่ส้มตำ
อืม
หมุนเข้าไป
อืม
เอาไม่เอาไม่เอาเกาคือเกาเราค่อยสะอ่อน สะอ่อนหลายสะอ่อนหลายพี่น้องดูมือดูมือ ได้หอบเอาเนาะ นี่เขามาเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไปตำเลยอร่อยที่สุดแล้วพริกขี้หนู เดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวสิได้เข้าทำงานแล้วค่ะมาบอกพี่น้องตอนเย็นเจอกันเกาคือเกาเราค่อยสะอ่อน สะอ่อนหลายสะอ่อนหลายพี่น้องดูมือดูมือ ได้หอบเอาเนาะ นี่เขามาแก่ยังนึ่งได้
จะผ่าแล้วนึ่งเนื้อมันแน่นดี
เอาเอาไว้แกงตอนเย็น
แกงแอมแกงเปิดแกงได้
พี่น้องเมืองบักพริกขี้หนูเมืองจันทน์นี่ตำก่อนเข้างานก็มาเดินชมตลาดโอ้โหกินแบบนี้เลยเหรอ
กินอย่างนี้
นี้เลยเหรอ
น่าอร่อยใช่ไหม
กินอย่างนี้เลย
กินให้เห็นเห็นเลยเอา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 เอวซีฟู้ด
ที่ ที่ไหนก็ไม่แดงขนาดนี้
ใช่
ใช่
แต่ที่จันทบุรีเขาเรียกน้ำ
จิ้มซีฟู้
พริกเกลือ
ดน้ำพริกเกลือ
ถ้าในต่างจังหวัดเขาจะมันแต่ก่อนไม่มีเนาะเพิ่งมามีไม่นานใช่ไหมหรือว่ามีมานานแล้ว
มันก็มีแต่ไม่ค่อยได้เอามา
เหรอ
ต้นนึงได้ทางเนี้ย
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ต้องน้ำพริกปลาร้านะเข้ากันเนี่ยน้ำพริกปลาร้านี่เข้ากันอืม
เออนั่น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  ส้มตำอ่ะส้มตำใส่ปลาร้า
ต้มใช่ใช่ส้มตำ
อืม
หมุนเข้าไป
อืม
เอาไม่เอาไม่เอา อุ้ยอุ้ย
ส้มชิ้น
ฟักทองเอาไปแกงนะนี่เนาะ
แกงได้นึ่งได้
แกงอะไรดีปะ
นึ่งก็ได้แกงก็ได้
นึ่งเหรอ มันแกงตำอันเขาเอิ้นอย่างมันซุก
โอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้ยนี่แดงแดงอันนี้แบบนี้ ไอ้ตำพริกเกลือถ้าคนกรุงเทพเขาก็เรียกน้ำจิ้มอุ้ยอุ้ย
ส้มชิ้น
ฟักทองเอาไปแกงนะนี่เนาะ
แกงได้นึ่งได้
แกงอะไรดีปะ
นึ่งก็ได้แกงก็ได้
นึ่งเหรอมันแกงต้องน้ำพริกปลาร้านะเข้ากันเนี่ยน้ำพริกปลาร้านี่เข้ากันอืม
เออนั่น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  ส้มตำอ่ะส้มตำใส่ปลาร้า
ต้มใช่ใช่ส้มตำ
อืม
หมุนเข้าไป
อืม
เอาไม่เอาไม่เอา
กินกันนะเนี่ยโอ้ยน่าอร่อย
นี่โอ้โห
หมุนอีกทีหมุนอีกทีไอ้ต้นกัน
อืม นั่นน่ะโอ้โห
น้ำพริกแดงเลยนะน้ำพริก
ไอ้ต้นกัน
กินกันเห็นเห็นเลยค่ะว่ามันอร่อยแค่ไหน ยังไม่ได้โผล่จากน้ำ
อืม
เจ้าก็โดนกินซะแล้ว เห็นไหมก่อนเข้างานเอาจักคลิปพี่น้องจักคลิปหนึ่งแต่ว่าตาก็ตุกๆไม่ได้กินน้ำหนักกำลังลดตอนนี้
เอาปลามากินอืม อืม
กินเอาอีกเอาอีกเอาอีกทีหมุนอีกที
อ่ะหมุนอีกทีทำอี
อืม
หมุนอีกทีอ่าอีกที
ปั้นนี้ น่า
เดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวสิได้เข้าทำงานแล้วค่ะมาบอกพี่น้องตอนเย็นเจอกัน เอา เอาโอเลี้ยงสักถุงหน่อยนะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยข่อยจะกลับมาหมดซีฟู้ด
ที่ ที่ไหนก็ไม่แดงขนาดนี้
ใช่
ใช่
แต่ที่จันทบุรีเขาเรียกน้ำ
จิ้มซีฟู้
พริกเกลือ
ดน้ำพริกเกลือ
ถ้าในต่างจังหวัดเขาจะเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไปตำเลยอร่อยที่สุดแล้วพริกขี้หนู มันแต่ก่อนไม่มีเนาะเพิ่งมามีไม่นานใช่ไหมหรือว่ามีมานานแล้ว
มันก็มีแต่ไม่ค่อยได้เอามา
เหรอ
ต้นนึงได้เท่านี้
คลิปนี้กับซ้ำนี่อุ้ยอุ้ย
ส้มชิ้นส้ม
ฟักทองเอาไปแกงเนาะนี่เนาะ
แกงได้นึ่งได้
แกงอะไรดีวะ
นึ่งก็ได้แกงก็ได้
นึ่งเหรอ มันยังไม่ได้โผล่จากน้ำ
อืม
เจ้าก็โดนกินซะแล้ว เห็นไหมก่อนเข้างานเอาจักคลิปพี่น้องจักคลิปหนึ่งแต่ว่าแก่ยังนึ่งได้ไหม
จะผ่าแล้วนึ่งเนื้อมันแน่นดี
เอาเอาไว้แกงตอนเย็น
แกงแอมแกงเปิดแกงได้
พี่น้องเมืองบักพริกขี้หนูเมืองจันทน์เนี่ยตำ ต้องน้ำพริกปลาร้านะเข้ากันเนี่ยน้ำพริกปลาร้านี่เข้ากันอืม
เออนั่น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 ส้มตำอ่ะส้มตำใส่ปลาร้า
ต้มใช่ใช่ต้มตำ
อืม
หมุนเข้าไป
ไม่เอา
เอาไม่เอาไม่เอาเกาคือเกาเราค่อยสะอ่อน สะอ่อนหลายสะอ่อนหลายพี่น้องดูมือดูมือ ได้หอบเอาเนาะ นี่เขามาได้จ่ายเด้อเขาทำงานแล้วก็บ่ได้คุยกับพี่น้องได้จ้าขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปเด้อค่ะตาก็ตุกๆไม่ได้กินน้ำหนักกำลังลดตอนนี้
ปลาไม่กิน อืม
กินเอาอีกเอาอีกเอาอีกทีหมุนอีกที
หมุนอีกทีทำปั้นนี้
หมุนอีกทีอ่าอีกที
หนัก
<laughs> ว่าใหญ่แค่ไหน อันนี้แค่เล็กๆนี่เล็กๆเล็กๆไม่ น้ำพริก น้ำพริกตาแดงตาก็ตุกๆไม่ได้กินน้ำหนักกำลังลดตอนนี้
ปลาไม่กิน อืม
กินเอาอีกเอาอีกเอาอีกทีหมุนอีกที
หมุนอีกทีทำปั้นนี้
หมุนอีกทีอ่าอีกที
หนัก
มันแต่ก่อนไม่มีเนาะเพิ่งมามีไม่นานใช่ไหมหรือว่ามีมานานแล้ว
มันก็มีแต่ไม่ค่อยได้เอามา
เหรอ
ต้นนึงได้เท่านี้
คลิปนี้กับซ้ำนี่ก็สิได้เวลาเข่าแหละแต่ว่า ออกมาก่อนเพราะว่าตื่นสาย อุ้ยอุ้ย
ส้มชิ้นส้ม
ฟักทองเอาไปแกงเนาะนี่เนาะ
แกงได้นึ่งได้
แกงอะไรดีวะ
นึ่งก็ได้แกงก็ได้
นึ่งเหรอมันแกงมันแต่ก่อนไม่มีเนาะเพิ่งมามีไม่นานใช่ไหมหรือว่ามีมานานแล้ว
มันก็มีแต่ไม่ค่อยได้เอามา
เหรอ
ต้นนึงได้เท่านี้
คลิปนี้กับซ้ำนี่เรียกน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไปตำเลยอร่อยที่สุดแล้วพริกขี้หนู แต่ยังนึ่งได้ไหม
จะผ่าแล้วนึ่งเนื้อมันแน่นดี
เอาเอาไว้แกงตอนเย็น
แกงแอมแกงเปิดแกงได้
พี่น้องเมืองบักพริกขี้หนูเมืองจันทน์เนี่ยตำ เอาแต่แดงก็บอกว่าอือหือคำใหญ่ๆโตๆดูก็รู้ว่าอร่อยแค่ไหนตุ้ยตุ้ยเลย <laughs> อันนี้ก็กินอันนี้ก็
เออ กินกันนะเนี่ยโอ้ยน่าอร่อย
นี่โอ้โห
หมุนอีกทีหมุนอีกทีเอาอย่างต้น
อืม อันน่ะโอ้โห
น้ำพริกแดงเลยนะน้ำพริก
กินกันเห็นเห็นเลยค่ะว่ามันอร่อยแค่ไหน ก่อนเข้างานก็มาเดินชมตลาดโอ้โหกินแบบนี้เลยเหรอ
กินอย่างนี้
นี้เลยเหรอ
น่าอร่อยใช่ไหม
กินอย่างนี้เลย
กินให้เห็นเห็นเลยเอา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 เอวต้องน้ำพริกปลาร้านะเข้ากันเนี่ยน้ำพริกปลาร้านี่เข้ากันอืม
เออนั่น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 ส้มตำอ่ะส้มตำใส่ปลาร้า
ต้มใช่ใช่ต้มตำ
อืม
หมุนเข้าไป
อืม
เอาไม่เอาไม่เอา ว่าใหญ่แค่ไหน อันนี้แค่เล็กๆนี่เล็กๆเล็กๆไม่ น้ำพริก น้ำพริกตาแดงเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไปตำเลยอร่อยที่สุดแล้วพริกขี้หนู อุ้ยอุ้ย
ส้มเช้งส้ม
ฟักทองเอาไปแกงเนาะนี่เนาะ
แกงได้นึ่งได้
แกงอะไรดีวะ
นึ่งก็ได้แกงก็ได้
นึ่งเหรอมันแกงซีฟู้ด
ที่ ที่ไหนก็ไม่แดงขนาดนี้ใช่
ใช่ แต่ที่จันทบุรีเขาเรียกน้ำ
จิ้มซีฟู
พริกเกลื้อ
ดน้ำพริกเกลือ
ถ้าในต่างจังหวัดเขาจะจึงคืออุ้ย พี่น้อง แต่น้องจอยชอบแบบนี้แต่พี่ทันน่ะชอบแบบนี้ ทั้งใหญ่ทั้ง
ถ่ายไว้หนูวะ
ใหญ่พอไหมจ๊ะ
ยาวทั้งขาวทั้งเทโอ้ยหวีผมเป๊แกแมนเทอายเอ้ย
หนักแล้วเนี่ย
โอ้ยเนาะลูก ไม่ใช่น้อยๆเนาะไปย่างนะ
หนักแล้วเนี่ย พอแล้ว
ว่าใหญ่แค่ไหน อันนี้แค่เล็กๆนี่เล็กๆเล็กๆไม่ น้ำพริก น้ำพริกตาแดงทั้งขาวทั้งเทโอ้ยหวีผมเป๊แกแมนเทอายเอ้ย
หนักแล้วเนี่ย
โอ้ยเนาะลูก ไม่ใช่น้อยๆเนาะไปย่างนะ
หนักแล้วเนี่ย พอแล้ว
เด้อพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวสิได้เข้าทำงานแล้วก็ มาบอกพี่น้องตอนเย็นเจอกันตอนเข้างานก็มาเดินชมตลาดโอ้โหกินแบบนี้เลยเหรอ
กินอย่างนี้
นี้เลยเหรอ
น่าอร่อยใช่ไหม
กินอย่างนี้เลย
กินให้เห็นเห็นเลยเอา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 เอวแข็งพี่น้อง อุ้ย ส้มเข่ง
ส้ม
อุ้ย โอ้โหสุดยอดเลยเนาะแล้วเขาจะย่างแบบไหนเนาะนี่ เอาเทียบเทียบก็รู้พี่น้องดูแขนแขนแม่ค้ากับแขนกล้วยตาก็ตุบๆไม่ได้กินน้ำหนักกำลังลดตอนนี้
ตาไม่กิน อืม
กินเอาอีกเอาอีกเอาอีกทีหมุนอีกที
อ่ะหมุนอีกทีทำที่ปั้นนี้
หมุนอีกทีอ่าอีกที
หนัก
ว่าใหญ่แค่ไหน อันนี้แค่เล็กๆนี่เล็กๆเล็กๆไม่ น้ำพริก น้ำพริกตาแดงตำอันเขาเอิ้นอย่างมันสุก
โอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้ยนี่แดงๆอันนี้แบบนี้ ไอ้ตำพริกเกลือถ้าคนกรุงเทพเขาก็เรียกน้ำจิ้ม เอา เอาโอเลี้ยงสักถุงหน่อยนะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเขาจะกลับมาหมดได้จ้าเด้อเขาทำงานแล้วก็บ่ได้คุยกับพี่น้องเด้อจ้าขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปเด้อค่ะได้จ้าเด้อเขาทำงานแล้วก็บ่ได้คุยกับพี่น้องเด้อจ้าขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปเด้อค่ะ
กินกันนะเนี่ยโอ้ยน่าอร่อย
นี่โอ้โห อืม
หมุนอีกทีเอาอย่างน้ำพริกน้ำพริกแดงเลยนะน้ำพริก
อันน่ะโอ้โห กินกันเห็นเห็นเลยค่ะว่ามันอร่อยแค่ไหน เรียกน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไปตำเลยอร่อยที่สุดแล้วพริกขี้หนู เกาคือเกาเราค่อยสะอ่อน สะอ่อนหลายสะอ่อนหลายพี่น้องดูมือดูมือ ได้หอบเอาเนาะ นี่เขามาต้องน้ำพริกปลาร้านะเข้ากันเนี่ยน้ำพริกปลาร้านี่เข้ากันอืม
เออนั่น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 ส้มตำอ่ะส้มตำใส่ปลาร้า
ต้มใช่ใช่ต้มตำ
อืม
หมุนเข้าไป
เอา อืม
เอาไม่เอาไม่เอาทั้งขาวทั้งเทโอ้ยหวีผมเป๊แกแมนเทอายเอ้ย
หนักแล้วเนี่ย
โอ้ยเนาะลูก ไม่ใช่น้อยๆเนาะไปย่างเหรอ
หนักแล้วเนี่ยพอแล้ว พอแล้ว
ลูกลูก
กินกันแบบนี้เลยมะ
กิน กินให้เห็นเห็นเลยจ้ากินให้เห็นเห็นมาจากตราดเนาะ มาจากตราดมาจากตราด แต่ที่ได้เวลาเข่าแหละแต่ว่า ออกมาก่อนเพราะว่าตื่นสาย โอ้โหสุดยอดเลยเนาะแล้วเขาจะย่างแบบไหนเนาะนี่ เอาเทียบเทียบก็รู้พี่น้องดูแขนแขนแม่ค้ากับแขนกล้วยได้จ้าเด้อเขาทำงานแล้วก็บ่ได้คุยกับพี่น้องได้จ้าขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปด้วยค่ะซีฟู้ด
ที่ ที่ไหนก็ไม่แดงขนาดนี้
ใช่
ใช่
แต่ที่จันทบุรีเขาเรียกน้ำ
จิ้มซีฟู้
พริกเกลือ
ดน้ำพริกเกลือ
ถ้าในต่างจังหวัดเขาจะก่อนเข้างานก็มาเดินชมตลาดโอ้โหกินแบบนี้เลยเหรอ
กินนี้
นี้เลยเหรอ
น่าอร่อยใช่ไหม
กินอย่างนี้เลย
กินให้เห็นเห็นเลยเอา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 เอวเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ด